ไม่คิดว่าจะมีคอนโดอยู่ตรงข้ามมหาลัยแบบแค่ก้าวข้ามก็เดินไปเรียนได้เลยยิวพุ่งกระฉูดอลังการสุดๆ ปังเปรี้ยงแน่นอน
ไม่ต้องตื่นเช้ามากนอนดึกได้อยู่
อยู่เนี่ย
เพราะว่ามันอยู่ใกล้
ราคาค่าเช่านะครับก็จะสูงกว่าที่อื่นครับผลตอบแทนดีกว่าที่อื่นปล่อยเช่าห้องนึงอยู่เองห้องนึงนะครับเอาค่าเช่านะครับมาเป็นค่าผ่อนคอนโดทั้งสองห้องได้เลยครับ
เหมือนคาเฟ่เลยค่ะ หนูลงไปถ่ายรูปส่วนกลางตอนนี้ยังแบบไม่ซ้ำเลย
ตอบโจทย์ผู้หญิงด้วย ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่ารปภคือ security ทุกอย่างคือดีมาก
ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Kave คอนโดเลยครับผม เป็นคนที่ชอบซื้อคอนโดลงทุนปล่อยเช่าอยู่แล้ว แล้วก็เราต้องการ make sure ว่าสิ่งที่เราซื้อเนี่ยต้องได้ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เลยมองว่าคอนโดใกล้มหาลัยเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดละ ค่าเช่ายังคงเดิม นักศึกษายังคง maintain ห้องอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญคือยิวมันสูงมาก ถ้าคำนวณยิวออกมาแล้วเนี่ยมัน หก เจ็ด แปด บวกๆเลย แล้วก็มันไม่บ่อยนักหรอกที่จะมีโครงการคอนโดดีๆ จะมาอยู่ใกล้มหาลัยแบบเดินได้แบบนี้ ด้วยแบรนด์ AssetWise ด้วย แล้วเรื่องของ Facility ต่างๆ ด้วยที่ออกแบบเพื่อน้องๆ โดยเฉพาะเนี่ยผมมองว่าสามารถอยู่ได้ยาวๆแน่นอน ในมุมของนักลงทุนปล่อยเช่า ค่าเช่าอยู่ในระดับ หมื่นสี่พันถึง หมื่นห้าพันโหฟังแล้วเวอร์มาก บ้าไปแล้ว แต่ผมท้าให้คุณมาลองดูเลยว่าตลาดตรงนี้อลังการจริงๆครับ เรื่องของค่าเช่า
อยู่โครงการ Kave Township ครับ ส่วนตัวผมก็ดูมาหลายที่ครับ แต่ผมรู้สึกว่าที่นี่มันใกล้มอแล้วก็สะดวกสบายครับผม พื้นที่ส่วนกลางเขาก็แบบมีให้ใช้ครบ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส มีห้องคาราโอเกะ ห้องเล่นเกม ทันสมัยดี ตอบโจทย์แบบวัยรุ่นอย่างผมดีครับ
เรื่องความปลอดภัยยืนหนึ่งเลยค่ะ มีความปลอดภัยถึง ห้า ชั้นเลยรปภแล้วก็ตอนเข้าอาคารเสร็จปุ๊บ มีตอนขึ้นลิฟต์อะค่ะ ก็จะแบบแยกเป็นชั้นใครชั้นมัน ซึ่งอันนี้ส่วนตัวมากๆ ไม่มีใครสามารถเข้าชั้นคนอื่นได้เลย
วิวก็ดีค่ะ อยู่ทุกวันเหมือนไปเที่ยวพักผ่อนทุกวันเลยค่ะ
มีทั้งอยู่เองครับแล้วก็ปล่อยเช่าด้วยครับ ข้อดีที่สุดที่นี่ในมุมมองของผมก็คือ มีส่วนกลางที่ดีครับผมมีบริการที่ดีมี shuttle bus รับส่งเด็กเนาะจากคอนโดออกมาถึงมหาลัยออกมาที่ community mall แล้วก็มีอัตราตอบแทนนะครับอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งคุ้มค่าแล้วก็ได้มากกว่าโครงการอื่นๆ ในละแวกนี้ หรืออาจจะมากกว่าโครงการอื่นๆในเมืองซะด้วยซ้ำครับสำหรับผมนะครับผมซื้อห้องราคาแค่ล้านสามล้านสี่ครับผมภายใน สิบ ปีเนี้ยผมคืนทุนได้ง่าย ๆ เลย ถ้าผมปล่อยเช่าใน rate ราคาที่อยู่ที่หมื่นหนึ่งหมื่นสอง
การจัดวางทุกอย่างของเขาอะค่ะ เหมือนในห้องทุกห้องมันจะมีลำโพงอยู่อะไรเงี้ย เป็นคนชอบฟังเพลงมาก Facility ทุกอย่างเนี้ยมันทำให้แบบมันผ่อนคลายไปหมด มันแบบไม่ต้องรีบร้อนด้วยในการใช้ชีวิต
เรานี่เล่นแต่เกมแทงแต่พูล
เคยเล่น วี อาร์ ปะ
เคยเคย พี เอส ห้า ก็มีนะอยู่เนี้ย
ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปร้านเกมแล้ว
เออเกมเต็มเลย
เนี่ยนี่ก็เป็นช่างแต่งหน้าห้องอ่ะกว้างมากและสามารถแบบว่ารับนักศึกษารับปริญญาเป็นสิบสิบคนก็ยังได้เลย
ย่อ
โยใกล้มหาวิทยาลัยมีของกินมากมาย
มีอาหารญี่ปุ่นจีนเกาหลีชาบูก็มีเหมือนกัน
เนี่ยว่า
เอออร่อยด้วยสระน้ำฟิตเนสทั้งชั้นบนทั้งชั้นล่างมีหมดเลย
เยี่ยม very good
ที่ซื้อนะคะเป็นโครงการ Kave Town Space ราคาน่ารักแล้วน้องๆก็ให้การตอบรับในการเช่าที่ดี เด็กมกรุงเทพค่อนข้างชอบที่นี่เลย พี่ๆที่เขาลงทุนมาก่อนหน้านี้ซื้อทีสิบห้อง ซื้อทีสิบห้าห้องเราก็เลยเอ๊ะทำไมพี่เขาซื้อเยอะจังเราก็เลยลองดูอ๋ออ๋อพอเราซื้อแล้วเราถึงอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีโครงการเปิดใหม่เป็นน้องใหม่ไฟแรงเลยค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าถ้ามาอยู่ที่นี่จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ถ้าคุณคือนักลงทุนมืออาชีพคุณพลาดไม่ได้